ซอยกัน มีหลายคนซอยกัน
ไม่ ไม่ใช่แบบสามสามคนครับนายหน้าสามคน
นายหน้าสามคนอ๋อเพิ่นได้บัดนี้ก็เลยสิไปร่วมกันเฮ็ด
ครับ
เออได้หลายอยู่จาก
บุญ โอ้ได้หลายอยู่
อืมกะสิหกสิบล้านก็อยู่ประมาณร้อยละสามเนาะครับเขาเอาค่า
เอาหกสิบล้าน
แม่นแม่น
เออ
ค่าขาย
แม่นเขาจั่งใดเขาก็ให้อยู่แล้ว
ประมาณล้าน ล้านเท่าไหร่วะล้านล้านหกเนาะครับแม่นเนาะ
โอ้ยชอบขายของเข้าไป
แม่น เซาขายของซะซั้น
เออ
<laughs> วันเศร้าบ่
ขนาด
เซาขายของเถอะแหม
ได้หรอกครับผมมักอันแบบนี้
แม่น
ขนาด
ผมชอบ
มันมันมี
ได้
แบบนี้ครับ
ความสุขเดะนี่
มันมีความสุขครับ
เออ
แม่นอีหลีจ้าเพิ่นมีความสุข
อืมอืม
ได้ตังค์นำ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์จ้า มาแล้วมาแล้ว รถพุ่มพวง
อังคารที่แล้วถือว่าเป็นกันง่ายนี่เลย
หาของกิน
อุ้ยอุ้ยว้าเป็นอีหยังล่ะ
นี่ขาวๆทางนี้
พึ่งเหรอ
มีอิหยังพิเศษน้อมนี่
มาแลนเข่าหู
อันนี้เป็นตาเฮ็ดเอ่อแจ่วแซ่บแท้นี่ แจ่วพริกดิบเนาะจ้ะ
มันจะหอมหอมกับพริกแดงนะครับ
แม่น
โอ้ยเมื่อวานนี้ซื้อพริกหยวกกับย่า
เอาหามาให้แน่นั่น
ซื้ออะไรดี
หึ
มะเขือนั่นบ่แมน
โอ้เดี๋ยวอันนี้ก็
อืม
มะเขือบ่
อืมหาเอา
ดูอาจจะยังไง
โอ้ย
ของป้าก็สั่ง
มีแต่อ่อนหมด
อ่อนฮะ
อ่อนหมด
มะเขืออ่อนดีแท้ค่ะมื้อนี้
อ่อนๆเลย
โอ้ยยังไม่ต้องออกมาหลายดอกแห้งเลือก
เอาเอาให้เบิ่งนี่
อืม
นี่
เอามาหลายแห้งเลือกยาก
อ่อนๆ
เอา
อ่อนหมดเลยจ้ะ
จ้าเออ
อันนั้นก็อ่อน
น่ะอืมอันนี้ก็อ่อนอันนี้เอาเอาเอา
อันนี้หลายจิตหลายใจได้เนาะ
แม่นให้เห็นหลายแห่ง
มื้อหน้าเสียมาอย่างละถุงดอก
มันถือว่าได้เลือกหลายเนาะ
บักอือมีแล้วเมื่อวานยังบ่หมดจ้ะ
ครับ
เอาหยังดีน้อมื้อนี้ป้าหลีได้แล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวนี้ได้แล้วสาม
จะมาซื้ออะไรนะลูกแดงๆ
อยากกินแตงไทยแตงไทยไม่มีเลยวันนี้
ทำไมเธอไม่เอาแบบนิ่มๆมาขายมั่งยาย
เขาข้าเอาแต่งไทยแต่งเคยมาเนี่ยน
อันไหนครับ
ไอ้ลูก
ะ
เออเนาะพ่อค้าบ่เอาแตงไทยมาเลย
แดงๆที่เรากินลูกอ่อน
เอานิ่มๆอย่างนี้บ่
พ่อค้าแตงไทย โอ้ย
ทำไมเธอไม่เอาแบบนิ่มๆมาขายอ่ะ
มะขามป้อมลูกใหญ่ดีจังเลย
ใช่
ยาย
แต่ยังไม่หมด เดี๋ยววันหน้าค่อยซื้อ
อันนี้มันแช่อิ่มมันจะนิ่มได้
ก็เอามาทุกวัน
ฟักทองมีแล้ว
ยังไงยายมันเป็นมันเป็นผลไม้แช่อิ่ม
อะไร
แกบอกว่าลูกแดงๆน่ะทำไมไม่หาแบบนิ่มๆมาขาย
มะเขือเทศอะอย่างงามเลย
มะละก็สวยครับ
เมียนโอ้มีแต่ของ
พ่อค้าเลือกข้าวโพดให้หน่อยดี ข้าวโพดนะ ข้าวโพดอัน อันแบบดีๆ
เนาะ
ต้มใส่กระดูกหมู
นะเด้อมื้อนั้นมันอ่อนเกินไปไหมจ๊ะ
โอ้เอาเต็มๆยังน้อยบ่ครับ
เอาเต็มได้ไหมล่ะ มื้อนั้นแบบ
อ่อน
มันกินได้สองอันหนึ่งสองฝัก
อืมเอา
ที่เหลือมันอ่อนแบบติด
เออ
ติดฝักอะ มันกินบ่ได้
มันกินไม่ได้
เนาะป้าหลีได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วจ้ะ
นี่ครับ ถ้านี่น่าจะสวยดีครับเลือกสีเขียวดู
เออจ้ะ
เออถ้าแก
จ้ะ
แบบนั้นน่ากิน
เนาะเอาไป
แล้ว
ลูกนะ
ตำ
ก็
ตำไข่เค็มโอ้
อันอันผมเอาไปอันที่ร้านตำมันอันนี้ก็อยากจะสามารถหกมัดไว้ได้ตำลูกค้าวันอาทิตย์นะครับ
นี่มันหวาน
ใช่ไหมผมต้มมาอีกเดี๋ยวนี้ผมก็ต้องต้มอีกหม้อหนึ่งเด้
ตำ
ที่
ไม่งั้นเพราะว่าข้าวโพดบ่พอขายวัน
ข้าวโพดอืม
เอาผักบุ้งดีกว่า
อาทิตย์
ผักบุ้งอันหนึ่ง
ตำข้าวโพด
ครับผม
ผักบุ้ง
โอ้เขาเฮ็ดซาเล้งซาเล้ง
ได้ผักบุ้งได้มะเขือวันเนี้ย
กลับมากลับมามือ
ผักบุ้งมะเขือแล้วก็
อ๋อสิไปบ้านก่อนบ่
ครับผมจะกลับ
ข้าวโพดวันเนี้ย สิกลับบ้านใดจะกลับบ้านมื้อใด
ร้อยเอ็ดครับ
มื้อใดอยู่ร้อยเอ็ดนั่นล่ะมื้อใด
อีกสักสองมือครับ อยู่อำเภอโพนทองครับ
โอ้ย
คือสิกลับไปเฮ็ดหยังล่ะ
ที่จังอันบ้าน
ส่งเงินล้าน
กฐินบ่
ไปส่งแม่นครับไปเฮ็ดบุญกฐินน้ำเพิ่น
คน คนทอง
โอ้ พี่ก็สิไปอีสานเด้นี่
ออกพรร
ไปไปจ่ายเงินหมื่นมัน
กฐินวันที่สิบเก้ายี่สิบนี่
เงินล้านมัน
ออกพรรษาจะไปเอ่อหยังก็
กฐินละล่ะออกพรรษาบุญ
อ๋อไปเอาเงินไอ้เงิน
ไปเอาเงินล้าน
กฐิน
หมื่นบ่โอ้
มัน เงินล้าน
เออเงินล้านเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะทำเงินล้าน
บ่แม่นบอกเพิ่นว่าคันขายที่ได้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 นายหน้าเยอะๆแล้วจะไปเฮ็ดบุญกฐิน
นั่น
อืม
ก็บัดนี้เลยขายได้บ่จ้า
แม่นครับก็จะขายได้หกสิบล้าน
ป๊าด เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดบุญกฐิน
เพราะอันเพิ่นพวกผมเอ้ยว่าสิบอกไปเอาเงินมื้อนี้แหละน่าจะได้คนละประมาณจัก
หมายถึงว่าซอย ซอยกัน มีหลายคนซอยกัน
ไม่ ไม่ใช่แบบสามสามคนครับนายหน้าสามคน
นายหน้าสามคนอ๋อ
ครับ
เพิ่นได้บัดนี้ก็เลยสิไปร่วมกันเฮ็ดบุญ
เออได้หลายอยู่แต่
โอ้ ได้หลายอยู่
แม่นก็สิหกสิบล้านก็อยู่ประมาณร้อยละสามเนาะครับเขาเอาค่า
เอาหกสิบล้าน
แม่นแม่นแม่นเขาจั่งใดเขาก็ให้อยู่แล้ว
ค่าขาย ประมาณล้าน ล้านเท่าไหร่วะล้านล้านหกเนาะครับแม่นเนาะ
โอ้ยชอบขายของเข้าไป
แม่น เซาขายของซะซั้น
เออ
<laughs> มัน
เซา
เซาบ่
ขนาด
ขายของเถอะแหม
ได้หรอกครับผมมักอันแบบนี้
แม่น
ขนาด
ผมชอบ
มันมันมี
ได้
แบบนี้ครับ
ความสุขเดะนี่
ผมมีความสุขครับ
เออ
แม่นอีหลีจ้า เพิ่นมีความสุข
อืมอืม
ได้ตังค์นำ มีความสุขแบบนี้ได้ ได้ไปได้พ้อผู้นั้นผู้นี้ก็เว้านัวหัวม่วนไปได้เงินพร้อม โอ๊ยเนาะ โอ้ เป็นนายหน้าขายที่
ครับ
เป็นหุ้นกัน เออ ก็ดีเดะล่ะ เข้าท่าว่ะ โอ้ เดี๋ยวพี่ต้องไปเรียนรู้เรื่องนายหน้าขายที่บ้างแล้วว่ะ <laughs> อ่า โอเค เท่าใดจ้ะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับ
ผักบุ้ง บักเขือ ข้าวโพดเนาะจ้ะ เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวพี่จ่ายเงิน โอ้ อ่าอ่ารวยๆเฮงๆปังๆเด้อ
ครับผมขอบคุณมากครับ
จ้าจ้า จ้า โอ้ สิกลับบ้านไปเฮ็ดบุญกฐิน โอ้ย เพิ่นได้ค่านายหน้าเอ้ย ดีใจนำเด้อจ้ะ อ่า โอเค อ่า ขยันบ่อดตายอีหลี สู้ต่อไป เก่งหลายเจ้านี่ เก่งเก่งเก่งสุดยอดจ้าไปรวยๆเฮงๆปังๆจ้าพ่อค้าเพิ่นเว้าให้ฟังพี่น้อง ว่าเพิ่นนอกจากเพิ่นเฮ็ดอาชีพรถมอไซค์พุ่มพวงแล้วเพิ่นเป็นนายหน้าขายที่ดินนำค่ะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นนี่ ได้ค่านายหน้าขายที่ดิน เพิ่นสิกลับกลับบ้านบ้านเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นสิไปเฮ็ดบุญกฐินพะนะพี่น้องน่าสิได้ประมาณห้าหกแสนพะนะค่านายหน้าที่ดิน ดีใจนำเพิ่นจ้ะ